ความตื่นเต้นและความดีใจของลูกๆของเฮานะคะ พี่น้องที่ได้จัดวันงานวันเกิดให้เพิ่นนะคะ เพราะว่าทุกมื้อนี้นะคะ งานวันเกิดของลูกๆของเฮานะคะจำเป็นต้องจัดให้ทุกๆปีนะคะคันแม่นว่าบ่ได้จัดนะคะ เขาก็จะมีความที่รู้สึกว่าเขาขาดโมเมนต์อีหยังไปจักอย่างหนึ่งเนาะค่ะเนาะนะคะ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็หาเงินมาจัดให้เพิ่นนะคะ อย่างน้อยเขาก็จะมีความดีอกดีใจ มีความตื่นเต้น มีความอยากชวนเพื่อนพี่น้องมากินนำกันหลายๆคนนะคะ ในปาร์ตี้ของมื้อนั้นๆนะคะ วันเกิดของน้องมะนาวทุกๆปีก็จัดแบบปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆค่ะ แล้วก็จะมีการผูกแขนให้นะคะ พี่น้องนะคะ เอิ้นขวัญให้อยู่ดีมีแฮงเฮ็ดอิหยังก็ขอให้ประสบผลสำเร็จเรียนหนังสือเก่งๆ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ดังเช่นคำผู้เฒ่าเพิ่นอวยพรให้ลูกของเฮาค่ะ วันเกิดน้องมะนาวปีนี้ก็กินหมูกระทะคือเก่านะคะ พี่น้องเพราะว่าเพิ่นอยากกินนะคะ เอื้อยเพิ่นบอกว่าน้องแตงโมผู้เป็นเอื้อยเนาะนะคะ แม่กินหมูกระทะนะนะคะน้องเพิ่นก็ว่าใช่ใช่กินหมูกระทะแม่ซื้อหมูมาประมาณ สองสาม โลนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ มาหมักเองนะคะเด้อนะคะ ส่วนมากแล้วคันแม่นว่าเราจะหมักหมูกินอันปาร์ตี้วันเกิดนะคะ พี่น้องก็จะใส่หมูที่หมักเองนะคะ เพราะว่าเรากินหลายคนนะคะคันแม่นว่าสั่งแบบสำเร็จมามันก็จะบ่อิ่มหรือว่ามันจะเบิดงบหลายเนาะค่ะเนาะนะคะแม่น้องมะนาวส่วนมากก็จะหมักแบบนี้นะคะหมักไว้คืนหนึ่งนะคะ มันก็จะบ่เหนียวนะคะ พี่น้องนะคะนี่เป็นเค้กวันเกิดของน้องมะนาวนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเป่าเค้กให้น้องมะนาวแล้วนะคะน้องมะนาวปีนี้นะคะแปดปีบริบูรณ์นะคะ พี่น้องนะคะ เพิ่นจะเกิดช่วงปลายปีเนาะค่ะเนาะนะคะเฮาก็อวยพรให้ลูกๆของเฮาไปนำกันค่ะพี่น้อง พี่น้องเชื่อบ่คะว่าเด็กน้อยสมัยซุมื้อนี้คันแม่นเขาได้ยินคำว่า Happy birthday to you เขาก็จะมีความตื่นเต้นในรูปแบบของเพิ่นนะคะเพิ่นอยากมีงานวันเกิดเฮาถึงบ่มีเงินนะคะก็พยายามจัดเป็นปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ
เออยังยังอ่ะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อธิษฐานอธิษฐานก่อนค่ะ
อธิษฐานก่อนค่ะ
ขอให้หนูสุขภาพร่างกายแข็งแรง ตั้งใจเรียนเรียนเก่งๆนะลูกเด้อ เป่า เฮ้
นี่นะคะพี่น้องพอเป่าเค้กกันเสร็จเรียบร้อยเราก็จะซอยเค้กปาดเค้กนะคะแบ่งกันกินนะคะพี่น้องน้องมะนาวก็นั่งกินเค้กเจ้าของค่ะนะคะค่ำคืนนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะเด้อนะคะ ที่เขามาให้กำลังแรงใจแล้วก็ขอบพระคุณไปยังผู้ที่อวยพรนะคะแม่น้องมะนาวโพสต์เป็นภาพนิ่งไปนะคะ ขอบคุณหลายๆสำหรับคำอวยพรทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่อวยพรให้น้องมะนาวในปีนี้นะคะ ขอคำอวยพรทุกอย่างนะคะย้อนไปสู่พี่น้องคือกันค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ